คุณเคยได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กไหม เสียงใส ๆ ที่บ่งบอกถึงความไร้เดียงสาและความสุข แต่ถ้าเสียงนั้นมาจากที่ที่ไม่มีเด็กอยู่จริงล่ะ ผมจะเล่าเรื่องที่ผมเจอมาให้ฟัง เรื่องที่ทำให้ผมไม่กล้าเดินผ่านซอยเปลี่ยวตอนกลางคืนอีกเลย เมื่อก่อนผมทำงานเป็นคนส่งเอกสาร ต้องขับรถไปทั่วเมือง บางครั้งก็ต้องเข้าซอยเล็กซอยน้อย ซอยหนึ่งที่ผมจำได้แม่น คือซอยที่อยู่ลึกเข้าไปในชุมชนเก่าแก่ ซอยนั้นเงียบสงบจนน่าผิดสังเกต บ้านแต่ละหลังเก่าคล่ำคล้า บางหลังก็ดูเหมือนไม่มีคนอยู่เลย วันนั้นผมต้องไปส่งเอกสารให้บ้านหลังสุดท้ายในซอย แสงแดดเริ่มลับขอบฟ้า อากาศเย็นยะเยือก ผมเดินเข้าไปในซอย ทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียง เสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิง ใส กังวาน แต่กลับแฝงไปด้วยความเย็นเยียบ มันดังมาจากบ้านร้างหลังหนึ่ง บ้านที่ประตูผุพัง หน้าต่างแตก บ้านที่ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้ ผมขนลุกซู่ ใจเต้นรัว ผมพยายามบอกตัวเองว่าคงหูฝาดไป แต่เสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เข้ามา เหมือนเด็กคนนั้นกำลังวิ่งเล่นอยู่รอบตัวผม มาเล่นด้วยกันสิ มาเล่นด้วยกัน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังข้างหู ผมรีบวิ่งออกจากซอยนั้นแทบไม่คิดชีวิต หลังจากวันนั้นผมสืบเรื่องราวเกี่ยวกับซอยนั้น ผมได้รู้ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไปในซอยนั้น ไม่มีใครพบเธออีกเลย ชาวบ้านเชื่อกันว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในซอยนั้น คอยหลอกหลอนคนที่ผ่านไปมา และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือมีคนบอกว่าก่อนที่เด็กคนนั้นจะหายตัวไป เธอชอบพูดว่า ฉันจะซ่อนและจะไม่มีใครหาฉันเจอ คุณกล้าพอที่จะเข้าไปในซอยนั้นไหม กล้าพอที่จะได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กที่ไม่มีอยู่จริงไหม เพราะถ้าคุณได้ยิน คุณอาจจะไม่ได้กลับออกมา หรือคุณอาจจะกลายเป็นเพื่อนเล่นคนใหม่ของเธอ แต่เดี๋ยวก่อน คุณว่าเสียงที่ผมได้ยินเมื่อกี้ มันใช่เสียงหัวเราะของเด็กคนนั้นหรือเปล่า